ตอนนี้เราก็ทำการเริ่มออกเดินทางแล้วนะครับ จากหน้าร้านซูเปอร์แก๊ส
เราจะลองรอบแรกให้ดูก่อนนะครับ ว่าระยะทางจากหัวจาก ท้ายตั้งแต่ที่ร้านนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเราวิ่งไปถึงไหนอะ
เราจะวิ่งไปหัวถนนนะครับ ระยะทางไปกลับจากร้านก็ประมาณ 18 กิโล ในการเทสรอบแรกนะครับ
ไปกลับกี่กิโลนะครับ
ประมาณ 18 กิโล
18 กิโล เราจะมาเติมน้ำมันดูนะครับว่ามัน ใช้ไปเท่าไหร่
ลองดูในระยะทางสั้นๆก่อนนะครับว่ากินน้ำมันไปเท่าไหร่